สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมนายว่าจะเป็นเหล่าพ่อบ้านเหล่าจอมเวทหรือเหล่าอัศวินเวทมนต์คลิปนี้เป็นคลิป spoil ไฮเตะพ่อบ้านประจันบานเช่นเคยตอนที่ 41 ถึง 42 วันหยุดแบบนี้ก็ต้องดูอนิเมะชิวๆไปถูกไหมครับเรามีไฮเตะตั้งแต่ตอนที่ 1 เลยนะฮะอยู่ที่ปุ่มตัวไอทางบนขวาใครที่ยังไม่เคยดูไปดูมาก่อนนะผมบอกว่าสนุกทุกคลิปและอย่าลืมเลยนะทุกคนสิ่งสำคัญนั่นคือกดไลค์ให้กันด้วย ขอบคุณมากแล้วพวกเราไปดูเลยดีกว่าเมื่อวันหยุดปีใหม่หมดลงเด็กๆทุกคนก็ต้องไปโรงเรียนแชมป์ก็ดูยังฝากคุณมาเรียยืมดีวดีที่ร้านวัตถุคุงด้วยนะอากาศจะหนาวแค่ไหนคุณหนูก็ไหวนั่นก็เพราะว่าไปหลบที่หลังฮายาเตะคุงของเรายังไงล่ะแม่ฮะแม่ศรีธนนชัยคุณนินายคุงของเราก็เดินผ่านไปแบบเบลอๆพอดีว่าวันนี้คุณนินายคุงของเรานั้นมีเรื่องกลุ้มใจแต่สบายใจได้ค่ะไม่ใช่เรื่องของผอ.หรอกโอ้โหผอ.ผมอยากจะเป็นคนป้อนเองจังเลยทุกคน <laughs> นะปีใหม่ก็ต้องกินซุปถั่วแดงกวนผสมโมจินี่แหละดีที่สุดละส่วนเรื่องที่คุณนินายคุกลุ้มใจจริงๆนั่นก็คือเรื่องพี่สาวของเธออาจารย์คาเซระให้เงินปีใหม่มันเป็นไปได้ยังไงเนี่ยถึงแม้ว่าจำนวนมันจะแค่500 เยนแค่นั้นเองแต่ฮายาเตะบอกว่ามันเยอะมากเลยเพราะว่าทุกปีของฮายาเตะมีแต่ถั่วกับถั่วลิสงน่าสงสารจังแน่วันนี้อาจารย์แกมาอย่างสดใสแจ่มจ้าบอกเลยว่าเป็นอะไรที่น่าคลื่นไส้มากมันไม่มีทางเป็นไปได้อย่างแน่นอนเอ๊ะทุกคนวันนี้เป็นอะไรคะมองอาจารย์แปลกๆก็อาจารย์นั่นแหละครับโอ้โหเปลี่ยนไปยังคนละคนมันแค่วันนี้เป็นวันพิเศษสำหรับฉันแค่นั้นเองฉันเองต้องรีบเข้าไปสอนด้วยสิไม่มีเวลาไปก่อนนะจ้าบ๊ายบายหากแต่ว่ามีบางอย่างหล่นลงมาจากแฟ้มของอาจารย์พอทุกคนได้เห็นถึงกับตกใจตะลึงตึงตังไอ้สามหน่อพอได้ยินเรื่องก็ตกใจที่อาจารย์จะลาออก ฮายาเตะพยายามอธิบายถึงเรื่องที่เกิดขึ้นแต่ไอ้สามหน่อก็ไม่เชื่อคุณอิซึมิแกยอมจะโกนหัวเลยถ้าหากมันเป็นเรื่องจริงมิกิจะขอเปลี่ยนชื่อเป็นแมนไทโกะเลยล่ะคุณริสะแกจะเปลี่ยนชื่ออนิเมะเลยอะไม่ได้อนิเมะเรื่องนี้เปลี่ยนชื่อไม่ได้ดิฮายาเตะจึงเอาหลักฐานให้ดูนี่ไงตะลึงตึงตังเอาไงคุณอิซึมิยอมโกนหัวปะเฮ้ยทุกคนดอกไม้สีม่วงนี่มันดอกแพนซี่นี่จากอนิเมะเรื่องโอเลซุกิบอกเลยว่าเจ๊แกแม่งเด็ดมากทุกคนแนะนำให้ไปดูกันดูฟรีได้ที่บิลิบิลิเขาไม่ได้สปอนเซอร์ผมนะเฮ้ยสังเกตดูแปลงดอกไม้ดิไม่มีครบทุกดอกในเรื่องโอเลซุกิเลยทุกคนมายืนยันให้แน่ใจว่าจะลาออกจริงหรือไม่ใช่แล้วจ้าจะลาออกจริงๆและอาจารย์แกจะลาออกวันนี้ด้วยนี่โกหกใช่ไหมครับพี่ถ้าพี่ลาออกจะทำอะไรต่อไปอะจะออกเดินทางหรือจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ก็ยังได้เรื่องสำคัญขนาดนั้นทำไมไม่บอกทุกคนก็โตๆกันแล้วนี่จ้าจะไปปรึกษากันทำไมเรื่องทั้งหมดฉันครุ่นคิดเป็นอย่างดีแล้วการบอกลาน่ะมักจะมากระทันหันเพราะฉะนั้นชีวิตของผู้คนก็เลยมีเรื่องเศร้าประปนยังไงล่ะคะไอ้ดอกที่เป่าแล้วโรยเนี่ยมันไม่มีหน้าหนาวนี่หว่าไหนพี่เคยบอกว่าจะไม่เอ่ยคำล่ำลากับฉัน
พี่นะบ้าที่สุดเลยหนูไม่สนคนอย่างพี่แล้ว
ถึงแม้ว่าจะพูดกับพี่อย่างนั้นคุณนินางอิคุก็เก็บมาเศร้ามากเลยทีเดียวเธอได้หยิบรูปสมัยก่อนออกมาดูแล้วหวนคิดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในตอนนั้นผู้พี่ก็ได้มารับน้องที่โรงเรียนกลับบ้านเด็กๆทุกคนต่างได้เงินแตะเอียปีใหม่กันทั้งนั้นฮินะจะว่าไปพี่ยังไม่ได้ให้ของปีใหม่เลยนี่นะนี่พี่ได้ให้ลูกอมแก่ฮินะเป็นของขวัญปีใหม่ และของขวัญชิ้นต่อไปคือพี่จะไม่เอ่ยคำล่ำลากับฮินะจังนะฮินะจังในวัยเยาว์ดีใจสุดๆไปเลยครับฟ้าเหลืองอลามแม้จะดูอบอุ่นแต่นี่ก็คือฤดูหนาวหากแต่ว่าความเหน็บหนาวไม่สามารถทำอะไรสองพี่น้องคู่นี้ได้พี่น่ะคนโกหกไอ้สามหน่อมันทำใจแทบไม่ได้ใครจะดูการบ้านให้พวกเราเลยแต่คนหนูก็ยังไม่อยากจะเชื่อนี่มันเป็นเรื่องจริงเหรอมันจะอารมณ์พาไปเกินไปนะอย่างน้อยก็อยากจะเรียนประวัติศาสตร์กับอาจารย์แกอีกสักคาบจังเลยชั่วโมงโฮมรูมถัดจากนี้ต้องบอกลาอาจารย์แล้วสินะเฮ้ยจริงดิเอาแล้วนะจ๊ะมาเริ่มคาบโฮมรูมกันดีกว่าเอ๊ะทำยังไงดีนะให้เตลุกขึ้นสงสัยถึงวิชาประวัติศาสตร์ที่อาจารย์สอนไอ้สามดอกมันก็ถามเหมือนกันคุณหนูของเราก็เอาเหมือนกันมาถ้านักเรียนอยากจะเรียนขนาดนี้อาจารย์ก็อยากจะสอนนี่อาจารย์ก็มีไฟสอนอย่างเต็มที่ถึงแม้ว่าการสอนจะบ้าๆบอๆแต่ก็เข้าใจง่ายมากเรื่องอะไรที่ไม่อยู่ในตำราอาจารย์ก็สอนหากแต่ว่าคาบเรียนนี้มันจะไม่มีอีกแล้วไงช่วงเวลาที่เคยสนุกสนานอยู่ด้วยกันกับเราสามหน่อมันช่างบ้าบอแต่โคตรมันเลยทุกคนเข้าใจหรือยังเด็กๆนี่คือประเด็นหลักเลยนะถึงกับคุณนินาฮิคุมาแอบฟังอ้าวคุณเซงาวะร้องไห้ทำไมอ่ะนี่ไม่ใช่น้ำตาหากแต่ว่าเป็นน้ำที่เหลือตอนที่อาบน้ำเมื่อวานประวัติศาสตร์เกิดขึ้นจากน้ำตาที่ถักทอเข้าด้วยกันความผูกพันของผู้คนนั่นแหละคือประวัติศาสตร์คำว่าคนนะเกิดขึ้นจากคนที่ไม่สามารถอยู่ตามลำพังได้ถ้าหากว่าทุกคนไม่มีอาจารย์แล้วจะเกิดอะไรขึ้นล่ะคนที่ใช้ชีวิตตามลำพังได้เนี่ยมันไม่มีหรอกถึงแม้ว่าตัวจะห่างไกลแต่ว่าใจยังผูกพันน้ำตาที่ไหลรินออกมามันคือเหงื่อจากหัวใจ และแล้วคาบเรียนสุดท้ายก็ได้จบลง คุณเอนิคุเปิดเข้ามาไม่อยากให้พี่ของตนจากไปเด็กๆทุกคนพากันห้ามอาจารย์ไว้ไม่อยากให้อาจารย์ไปไหนอาจารย์จะใจดำทิ้งพวกเราไว้จริงๆเหรอครับสัญญาได้ไหมว่าจะอยู่กับพวกเราจนกว่าจะเรียนจบคุณเอนิคุก็คิดได้เอ๊ะหรือเงินอันนี้ที่ได้เนี่ยจะเป็นสัญญาในตอนนั้นจู่ๆอาจารย์มาคิมุระก็ร้องโฮออกมาเด็กๆตกใจนี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นงานของอาจารย์นี่หนักมากเลิกงานก็ต้องไปขนลังเบียร์เลี้ยงโดรายากิรุ่นพี่ก็มีแถมยังต้องดูแลตอนเมาด้วย <laughs> อาจารย์แกเลยเอาจดหมายลาออกให้อาจารย์คาสึระขอโทษนะฉันลืมส่งให้ผู้อำนวยการตอนนี้อาจารย์ได้เปลี่ยนใจไม่ลาออกแล้วเพราะว่าความงดงามของศิษย์และอาจารย์ที่อาจารย์คาสึระได้ถ่ายทอดออกมาว้าวมันน่าประทับใจอะไรอย่างนี้เด็กๆก็เลยสงสัยเอ๊ะนี่มันเกิดอะไรขึ้นตามไม่ทันถ้าฉันลาออกเนี่ยจะเอาอะไรกิน <laughs> ตอนเช้าฉันก็ตื่นตรงเวลาทีวีก็บอกว่าฉันเนี่ยจะดวงดีฉันก็ไม่เชื่อหรอกจนก้านชามันตั้งตรงไข่ดาวที่ปลอกไปมันก็ชนกันโคอาล่ามาร์ชคิวก็เท่ซื้อขนมก็ได้แจ็คพอตตราเหล้าก็มีปลา2ตัวเป็นไงวันนี้แหละเป็นวันโชคดีของฉันสุดๆไม่เชื่อใช่ไหมนี่อาจารย์เอามาด้วยนี่ดูสิ ส่วนหน้าที่ตามเช็ดตามล้างก็เป็นหน้าที่ของคุณนินางิคุน้ำตาของทุกคนที่ไหลออกไปนี่เอาคืนมาเดี๋ยวนี้เลยฉันจะไม่ทำอะไรให้ทุกคนเนี่ยห้าพโตฉันจะไม่เชื่อคำทำนายอีกแล้วแล้วเงินปีใหม่ที่คุณนินางิคุได้รับล่ะครับก็ในตอนที่ฉันเป็นเด็กนะที่เคยสัญญาว่าจะให้เงินปีใหม่แก่ฉันปีใหม่ปีที่ 5 6 7 8 9 10อ่ะปีที่ 10 แล้วกัน เดี๋ยวพี่จะให้ของขวัญนะจ๊ะ10 ปีผ่านไปให้500 เยน เฮ้ย มันประมาณ 150-160 บาทเท่านั้นเองครับ แต่ก็น่ายกย่องตรงที่แกรักษาสัญญานี่แหละ ที่ร้านวัตลุคุงคุณมาเรียก็มายืมดีวดีให้แก่คุณหนูจริง ๆ ด้วย ฝากบอกนางงี้ด้วยนะฮะว่าอย่ายืมนานเกินไปเอามาคืนด้วย วันนี้คุณซากิมีของฝากให้ด้วยพอดีว่าคุณยายส่งของฝากมาเยอะเกินไปค่ะ ส่วนของฝากเนี่ยเป็นขนมสมัยเราเป็นเด็กจู่ๆก็ไปเจอกับคุณอายุมุโดยบังเอิญครับน้องแกจะส่งสคสให้ฮายาเตะดีไหมนะ พอดีแบบลังเล ค่อยส่งพรุ่งนี้แล้วกัน โอ้ยพี่ล่ำไหมมาหาเรื่องเด็กสาวนี่มันไม่ใช่แล้วนะ คุณมาเรียไม่ดูอะไรเลยนะฮะ เดินอยู่ดีก็มาทักทายไอ้นักเลงที่ชอบใหญ่คุณมาเรียนี่สวยมาก แล้วคนพวกนี้เป็นเพื่อนของคุณนิชิซาวะหรือเปล่าคะมันจะเป็นเพื่อนกันได้ยังไงล่ะปะโทหน่อยเนี่ยบังอาจเมินกันนั่นเหรอคุณเมธสุดคิ้ว แต่พวกเราอ่ะก็ไม่ยกโทษให้หรอกนะจู่ๆมันก็เอามือจะมาจับหน้าอกของคุณมาเรีย จู่ๆก็จะมาจับหน้าอกผู้หญิงนี่หยาบคายจังเลย เมื่อกี้ก็แค่ท่าป้องกันตัวค่ะ เรียนมาแค่เปลยๆงั้นหรอก็เจอมีดบ้างเป็นไง ฉันว่าพอแค่นี้จะดีกว่านะคะ เดี๋ยวเรื่องจะไม่จบแค่ได้แผล ไม่ใช่แค่เป็นแผลหรอก เป็นศพเลยล่ะ
ขอบคุณที่ช่วยไว้นะคะ
แล้วอันนี้ล่ะคะ
ของตกไม่มีอะไรนอกจากนั้นเลยค่ะ
อ๋อโอเคค่ะงั้นปีนี้ขอให้เป็นปีที่ดีนะคะถ้าไม่รังเกียจรับนี้ไปด้วยเนาะถ้าทางคุณอายุมุจะเจอไอดอลโอ้แต่ขนมที่คุณมาเรียให้ไว้นี่ก็แซ่บดีแฮะแต่ละวันของหน้าที่เมดก็เรียกได้ว่าลำบากอยู่เหมือนกันนะขนมที่คุณซากิให้มาถ้าคุณซากิเห็นคงจะดีใจเนาะคุณหนูกินดีดีมาเดี๋ยวเรามาดูตอนที่ฮายาเตะของเราเป็นทารกกันบ้างเด็กคนนี้ฉันตั้งชื่อให้ว่าฮายาเตะความหมายของชื่อคือเด็กที่สามารถหนีแก๊งทวงหนี้ได้อย่างพายุสลาตันจากที่ฮายาเตะร้องไห้หยุดร้องเลยทันที
อุ้ยส่งเป็นพ่อจริงๆเลยค่ะ
ฮายาเตะจึงต้องเกิดมาพร้อมกับความ perfect ทุกด้าน ภาพวาดที่ทุกคนดูเนี่ยเหมือนกับภาพวาดขอไปทีถูกไหมครับ มาเดี๋ยวเรามาดูมูลค่าที่แท้จริงของมันดีกว่า
万、10万、100万、1000万。
ภาพนี้มีมูลค่าถึง200 ล้านเยนพระเจ้าโอ้โหมันถูกกว่าที่คิดนะเนี่ย ในอนาคตภาพวาดของฉันคงจะมีมูลค่ามากกว่านี้สินะฮายาเตะได้เดินเข้าไปแล้วก็ได้บอกว่าไอ้ภาพเนี้ยมันเป็นภาพปลอม คุณเขานี่ปรี๊ดเลย นี่ภาพใบนี้นี่มันมีมูลค่ามากกว่านี่ของนายนะเว้ย ไม่ต้องถกไม่ต้องเถียงกันมาเดี๋ยวเซียนดูให้ ภาพนี้เป็นของปลอมแท้ๆเลยจ้ะงั้นก็มาอะจึ๊บเอาไปภาพไปทิ้งก่อนละกัน ไปละ <laughs> ทั้งคุณมาเรียทั้งคุณหนูก็สงสัยว่าทำไมฮายาเตะคุงถึงดูออกว่านี่คือภาพปลอม ตอนเป็นเด็กนี่ฮายาเตะเคยช่วยงานของพ่อในการขายภาพ ก่อนอื่นคุณพ่อก็จะเอาภาพจริงให้ลูกค้าดูพอลูกค้าชื่นชอบจะซื้อก็เอาภาพให้ฮายาเตะไปห่อเนื่องจากสินค้านี่มีราคาสูงลูกค้าก็จะระแวง แต่เมื่อสินค้าอยู่ในมือของเด็กลูกค้าก็จะประมาทผมก็จะอาศัยจังหวะนั้นเอาภาพปลอมสลับให้ซะเลย เพราะว่าตอนนั้นผมเป็นเด็กไงก็เลยไม่รู้ผิดชอบชั่วดี และตอนนั้นเองแหละครับที่ผมได้ฝึกดูภาพจริงภาพปลอมเรื่องของเราเนี่ยเรียกได้ว่า perfect โคตรโหดเป็นทั้งพระเอกและนางเอกในคนคนเดียวกันไอ้มังงะที่คุณหนูอ่านนี่มันฮายาเตะนี่ว่าคุณมาเรียเองก็คิดว่าฮายาเตะเนี่ยเป็นคนที่สุดยอดมากทำงานปราณีตละเอียดอ่อนทุกอย่างออกมา perfect หนำซ้ำยังรวดเร็วไร้ที่ติแถมยังมีความสามารถพิลึกพิลั่นติดตัวเยอะแยะมากมายคุณหนูก็เลยสงสัยว่าหมอนั่นจะมีจุดอ่อนบ้างหรือเปล่าพระเอกปกติไม่จะโหดขนาดไหนมันก็ต้องมีจุดอ่อนกันบ้างสิเพราะแบบนั้นแหละคุณหนูก็เลยชอบแกล้งฮายาเตะไงพอพูดถึงจุดอ่อนคุณมารีก็สยองเพราะว่าตัวเองก็มีจุดอ่อนในการกลัวแมลงสาบจ้าจ้าจ้ามาคุณหนูจึงเตรียมกล่องสุ่มความกลัวเอาไว้ให้กล่องแรกเป็นคุณกบ <laughs> คุณหนูเป็นคนกลัวเองซะงั้นนะแต่คุณหนูก็จะไม่ยอมแพ้ต้องหาจุดอ่อนของไฮเตะให้เจอให้ได้เย็ดเคสมการ A Union B น่าคิดถึงจริงๆเลยไฮเตะของเราก็ทำได้เรียบร้อยคุณหนูมาช้า1ก้าวตอนนี้จุดอ่อนของไฮเตะหายไป1จุดแล้วแม่ตามติดขนาดนี้นี่มัน stalker ชัดๆคุณหนูของเราเองกินปลาทั้งแบบนี้ไม่ได้ก็ต้องทำการดับกลิ่นคาวด้วยรากผักชีไอ้แครอทกับพริกหวานก็กินไม่ได้อีกมีจุดอ่อนแต่ไม่หมดเลยนะคุณหนูเนี่ยบังอาจบนจุดอ่อนของฉันอยู่ได้
激しいから発育が。まったく。
ถ้าเป็นแบบนี้ก็ต้องจู่โจมด้วยจุดอ่อนมาตรฐานเป็นไงนี่ให้แต่ต้องกลัวผีแน่นอนที่เหลือก็รอให้ถึงตอนมืดแล้วฉันก็จะจัดการไม่ต้องรอให้ถึงมืดก็ได้ค่ะแค่ชักม่านห้องก็มืดแล้ว คุณหนูกลัวความมืดนี่หว่าลืมไปเลยถ้าไม่ได้แบบนี้ฮายาเตะก็ไม่กลัวแล้วนะครับ กลัวกลัวกลัวจู่ๆคุณซากุยะก็ปรากฏตัวถ้าหากเป็นจุดอ่อนแล้วก็ฉันไม่แพ้แน่นอนจุดอ่อนของบ้านเงินกู้กันเหรอมาเดี๋ยวฉันจะจัดการเองจุดอ่อนของมันนั้นต้องเป็นสิ่งที่เราคาดไม่ถึงเหมือนตัวไร้อาหารการแต่ว่าพ่ายแพ้แก่สัตว์ตัวเล็กๆเสียเวลาจริงๆเลยมีไอเดียดีๆอีกไหมนะแล้วจู่ๆคุณอิซุมิก็ได้ปรากฏตัวออกมาอะไรกันแม่สาวคนนี้หลงทางมาจนถึงที่นี่อีกแล้วหรือความคิดของฉันก็คือไปถามเจ้าตัวไม่ดีกว่าเหรอคะ น่าจะคิดได้แต่แรกนะถ้าพูดถึงเรื่องที่ผมกลัวเพียงหนึ่งจอกไซส์วันในใบชามันแปลว่าอะไรอะคอมเมนต์บอกด้วยนะทุกวันนี้ก็ยังงงอยู่เลยในเมื่อมันไม่หาคุณซาคุก็เลยต้องจัดสักเทเดิงแล้วจุดอ่อนของคุณอิซึมิล่ะจ๊ะมีอะไรกลัวบ้างไอ้ Ghost Sweeper อันดับหนึ่งในใต้หล้าไม่ใช่หรอมีสิคะฉันเองน่ะไม่ชอบหนอนมากเลยความยาว180 เมตรหนักถึง 20,000 ตันเดี๋ยวนะไอ้นี่มันไม่ใช่หนอนแล้วมุกในเรื่องนี้ที่ใส่มาแต่ละมุกตึ๊บเลยแม่มาตั้งทีก็ต้องกินข้าวที่บ้านคุณหนูนี่แหละแซ่บอยู่แล้วฝีมือของฮายาเตะพริกหวานกับแครอทอุตส่าห์ซอยให้ยับนะคุณหนูก็ยังไม่กินนี่เหรอคิดจะเล่นกับจุดอ่อนของฉันกันเหรอ <laughs> เป็นไปไม่ได้หรอกคุณมาเรียครับเสร็จงานนี้ที่ผมขอพักหน่อยนะฮะพอดีว่าจะไปท่องหนังสือจะได้ไต่ชั้นไปพร้อมกับคุณหนูยังไงล่ะครับคุณหนูก็เลยเลิกล้มละไม่ จะไปกวนตอนฮายาเตะท่องหนังสือเพื่อที่จะไต่ชั้นไปพร้อมกับฉันไม่ได้การหาจุดอ่อนอะไรนั้นทิ้งไปเถอะทิ้งไปคุณมาเรียได้บอกว่ามีโจทย์คณิตศาสตร์ของปีที่แล้วสนใจเอาไปดูเป็นแนวไหมคะแต่ว่าไปคณิตศาสตร์ก็จริงนะฮะแต่ทำไมโจทย์ไม่ใช่ภาษาญี่ปุ่น นี่มันภาษาเยอรมันนี่หว่าไม่ใช่แค่นั้นครับวาตารุคุงก็มีปัญหามันจะยากเกินไปเลยนะแหมคนเยอะแบบนี้คุณมาเรียชอบคลึกคลื้นดีข้อสอบมันจะยากแค่ไหนกันเชียวมันก็ไม่แปลกไปโรงเรียนฮาคุโอเลยนะคุณหนูก็เลยสงสัยว่าเอ้าพวกนายอ่านไม่ออกเหรอคุณอิซึมิเชี่ยวชาญ4ภาษาคุณมาเรียเชี่ยวชาญ13ภาษาคุณหนูของเราเชี่ยวชาญ8ภาษาวาตารุได้2ภาษาสำหรับวาตารุแค่ภาษาอังกฤษอย่างเดียวก็เต็มกลือละคุณมาเรียได้บอกว่าเราสามารถเลือกโจทย์ภาษาอังกฤษได้ค่ะให้เรคุงเชี่ยวชาญ 1.5 ภาษาไอ้จุด5นี่มันคือภาษาอะไรวะจ่อยเลยตายห่าละชีวิตนักเรียนของฉันคุณซาคุยะสบายใจดีนะฉันไม่ได้เรียนโรงเรียนดังงั้นก็ตั้งใจท่องหนังสือแล้วกันนะพวกนายเดี๋ยวคุณซาคุจะกราบกันละกับคุณอิซึมิถ้าเธออยู่เดี๋ยววาตารุคุงจะตะบะแตกเอานะสิ <laughs> คุณซาคุเป็นคนเดียวที่วาตารุคุงไม่กล้าหืออือนั่นคือโรงเรียนคุณหนูใช่ไหมฮะมาเรามาดูโรงเรียนธรรมดากันบ้างเดี๋ยวนะได้15คะแนนนี่มันยังไม่ได้ 25% ของคะแนนทั้งหมดเลยนะนี่คุณหนูเตรียมหนังสือทุกอย่างเพื่อจะไปติวให้วาตารุคุงฮายาเตะอยากจะไปติวด้วยแต่คุณหนูก็บอกว่าไม่ได้วันนั้นไม่ใช่คนที่ทำอะไรก็ได้เหมือนนายหรอกนะฮันแน่มีออกไปแล้วกลับมาถ้านายติดตัวแดงแล้วก็โดนเดี๋ยวงานเนี่ยฮายาเตะคุงเสียจังไดก็ต้องเฮ็ดซอยติวไอ้ข่อยเนี่ยนะครับคุณมาเรียโอ้ไม่ไหวอีหลีพยายามตั้งใจเอาเข้าใจไหมฮะวาตารุคุงถ้าสอบตกขึ้นมาจะรู้สึกผิดกับคุณซาคุยะเข้าคุณหนูของเราถ้าไม่มีเพื่อนไปเรียนก็จะไม่ไปโรงเรียนเลยก็เลยข้ามชั้นกันหมดตอนแรกก็จะมีคุณอิซึมิกับคุณซาคุยะแต่วาตารุคุงเนี่ยพยายามฝืนตัวเองเกินไปหากแต่ว่าเก้าอี้มันมีแค่3ที่ไงในตอนที่วาตารุคุงกำลังเศร้าคุณซาคุก็ได้ยื่นบางอย่างมาให้ใช่แล้วครับคุณซาคุสละเก้าอี้ของตัวเองให้วาตารุคุงแหมทุกคนเนี่ยสนิทกันดีจริงๆเลยนะครับโอ้โหทุกคนนี่คือการพักผ่อนสไตล์ญี่ปุ่นฉบับลูกคุณหนูคุณซาคุก็ได้ถามว่าโรงเรียนทุกวันนี้สนุกไหมก็สนุกดีนะคะแต่นางงี้ไม่ค่อยมาโรงเรียนกับวาตารุคุงก็ได้ทักทายกันเป็นพักๆแค่นั้นเองเห็นได้ชัดได้เลยนะครับว่าวาตารุคุงเนี่ยมันเข้าฮาคุโอเพราะหญิงเฮเตเป็นห่วงทั้งสองคนที่ติวหนังสือด้วยกันถึงแม้จะเป็นเด็กแต่ก็เป็นวัยรุ่นหนุ่มสาวนะครับอย่าคิดมากไปเลยค่ะถ้าหากว่าเป็นวัยรุ่นหนุ่มสาวแล้วก็เราสองคนจะไม่มากกว่านั้นหรอ
お約束ラブコメモード。
ฉันขอโทษนะที่เธอต้องมาติวให้ฉันตลอดเลยอ่ะ สยองจะว่าไปจุดนี้ของนายก็น่ารักดีอยู่นะฮาเตะกับคุณมาเรียก็เข้ามาพอดีพอดีพอเจาะพอเหมาะอ่านหนังสืออะไรกันครับทำไมถึงได้มีการจับไม้จับมือ เนเตนายกำลังเข้าใจผิดอยู่นะฉันไม่เคยมีอารมณ์กับยายนางนี้เลยนะเพราะว่าฉันน่ะชอบอิซึมิยังไงล่ะอ้าวคุณอิซึมิมาประจวบเหมาะพอเหมาะพอเจาะเช่นกันพอดีว่าคุณอิซึมิกำลังตามหาซาคุยะแต่ว่าหลงทางมาที่นี่นะสิ ฉันก็แค่ล้อเล่นน่ะนะอิซึมิ
進展させる気ないんかい、このヘタレが。
แค่นี้นายเข้าใจแล้วใช่ไหมไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องของพวกเราหรอกนะโอเคครับผมเข้าใจแล้วเดี๋ยวผมไปทวนหนังสือกับคุณมาเรียต่อก่อนนะครับเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ นายพูดว่าอะไรนะตัวหนังสือกับมาเรียแค่2คนเท่านั้นเหรอแต่หนีไปในให้ไปตามล่านายจนสุดรอดฟ้าเขียวเฮ้ยพระเอกไม่รู้จะซื่อบื้อไปถึงไหนนะแหมวัตลุคุงเนี่ยชอบล้อเล่นจังเลยนะคะถึงแม้จะไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ก็เถอะคุณหนูได้บอกว่าในฐานะสิ่งมีชีวิตก็ถือว่าสนุกดีอยู่นะ <laughs> ส่วนคุณซาคุก็ต้องเคี่ยวกันซะหน่อยแล้วไม่มันไม่เดินหน้าสักทีตอนที่42ก็ได้จบลงแม่ไอ้หนุ่มคนนี้ต้องเคี่ยวกันหน่อยคุณก็เหมือนกันนะใครที่ยังไม่มีแฟนอ่ะลูกได้แล้วนะเดี๋ยวจะมีคนฆ่าไปแดกหรือจะหาว่าผมไม่เตือนอกหักยังดีก็รักไม่เป็นไม่ใช่จู่ๆเดินไปบอกรักอย่างน้อยต้องทักเข้าไปก่อนฝากไว้ให้คิดนี่อย่างคมอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้เราด้วยผมอยู่ข้างคุณเสมอนะครับคนโสดทุกๆท่านแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมรักษาเนื้อรักษาตัวกันด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย
เดินเข้าไปจีบแม่งเลย จีบแม่งเลย จีบแม่งเลย